ฮัลโหลเมษาคิริมารุชานาโยโกโซ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kirimaru เช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม เกมอยู่กับเกม เกมนี้นะครับ <laughs> เราก็จะมาเริ่ม ครั้งที่แล้วเราถึงด่านไหนว่า เออด่านนี้ ด่านนี้เราก็จะมาสอนทำเครื่องหยิบของ สร้างได้หลายแบบ คีเอทีฟมาก ก่อนอื่นเลย เราจะทำตัวรถกันก่อน เราต้องการจะจะจะเปลี่ยนเป็นตัว Z X แทนครับ Z X อาจจะเลี้ยวยากหน่อย แล้วแต่คนจะทำเลยครับ แล้วแต่คุณจะทำเลย เป็นไอเดียของผมครับ นี่ครับเวลาจะเลี้ยว <laughs> งอ เป็นไง เป็นไง งอ นี่เลย นี่เลย โอเค ใช้ได้อยู่ เอาเป็นอย่างนี้เลยดีไหม เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง โอเค จะลองตั้งดูนะครับ สักอันหนึ่ง ถ้าเรากดเดินหน้าหรือถอยหลังไม่ได้ดิ เดินหน้าเดินหน้า ถ้าเรากดเดินหน้า ให้มันยกตัวขึ้นนะครับ ถูกปะเนี่ย อ๋อ ไม่จะอยู่กับที่นี่นะ เดินหน้าหรือว่าปุ่ม ก็ใส่มั่วไปนะครับ อืมผมก็ยังคิดไม่ออกยังไม่มีไอเดียครับ เดินหน้าให้มันขึ้นอย่างนี้ เป็นว่าเดินหน้าแล้วให้มันขึ้นนะครับ แล้วถ้าเรากดเลี้ยวซ้าย มันก็จะลงนะครับ อ้าว ไม่ work ครับ ไม่ work แบบเดิม work กว่า นี่เลย พอเราได้รถมาแล้วนะครับ ผมก็จะต่อ เสริมความแข็งแกร่งของตัวรถก่อนครับ เรียบร้อย แล้วคราวนี้เราก็จะมาต่อ เจ้าตัวที่จะไปหยิบของนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ไปลองกันเลย ฮึบ ฮึบ รถพวกนี้บังคับยากหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ปึ๊ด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  โอเค ถึงนี้แล้ว ฮึด ไม่ถึงเหรอ นี่แน่ นี่ดึงมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมา ผมกลัวหักจริงเลย ฮึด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  ไม่ รถผมไต่ ฮึดฮึด ปรับมุมเอียงล้อได้ครับ รถเราเทพบัลล่า หนึ่งอัน ปล่อยลง รถเราดูท่าจะไม่ work แล้วฮะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ครับ อึบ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 ไปหยิบเร็วอ้าวติด ติดตัวเองซะงั้น มันไม่ถึงอ่ะ นี่ก็เป็นเจ้าลูกเดิมสินะ งั้นปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้วะ คือพยายามยก ผมจะพยายามหยิบมันนะครับ ได้แล้วได้แล้ว ฮึบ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  เรียบร้อยนะครับรถยกของเราเอง ฮึบ มันมัน เราก็มาเล่นก่อนนี่โห โอ้ล้ม ชิบหาย ต่อไปกันเลย ด่านนี้มันให้ทำลายเสาตัวนั้นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นในแมปเก่าอะทำยากกว่านี้ ไปดูกันเลย ไฟไหม้ ลองสร้างอะไรแปลกๆเพื่อที่จะไปทำลายมันนะครับ อืม ทำรถยังไงดีนะ จริงเราอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ถ้าจะเอาแบบง่ายๆครับ ใช้ปืนใหญ่ได้ไหม เล็งก่อนนะครับเล็งก่อน น่าจะได้นะ เปลี่ยนปุ่มยิงปืนนะครับเมื่อกี้ นี่เลย <laughs> ง่ายๆเลยครับ เอ๊ะให้ระเบิดตัวนี้เหรอ ก็แค่เปลี่ยนนิดหน่อยครับแล้วก็ อยากให้มั่นใจขึ้นต่อต่อต่อ ฮึดฮึดฮึด ฮึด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  แค่นี้ก็น่าจะได้มั้ง เอาจังซี่เลยแล้วกัน จ่อยิงเลยครับ เพื่อไม่พังเหรอ นี่แน่ โยนซะแล้ว นี่แน่ แฮ่ ได้ทำลายกองหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ ทำใหม่หมดเลยแล้วกัน โดยถ้าเราสู้กับพวกนี้ต้องใช้เหล็ก โอเคนะครับ ก็ได้มาแล้ว ผมจะทำปืน เพื่อจะเอาไว้ทำลายไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ตัว ซี หมดใช่ไหม ยิงคว่ำ โอ้โห ขาดครึ่ง ขาดเหมือนเดิมนะครับ ตัวข้างบนเราทำลายมันยังไงเนี่ย ประยุกต์ประยุกต์ดีกว่า ประยุกต์ ตั้งไว้สี่อันแล้วกันครับ เอาแบบนี้ไปเลย <laughs> นี่แน่ บอกสี่ยิงมาแล้วครับ <laughs> เป็นไงเล่า กระบอกหนึ่งยิงบ้าง เอากระบอกหนึ่งแค่นี้เหรอ ทำลายหมู่บ้าน ทำไมมันยังไม่ตายกันหมดอีกเนี่ย ถ้าเป็นรถไม้เลยโดนยิงขาดครึ่งไปแล้วครับ รถไม้มันแพ้พวกธนูอะไรพวกนี้ มีสว่านอีก อืม แพ้ไปแล้ว ฮ่า ด่านนี้มันก็ให้ทำลายเจ้านี่นะครับ เราลองเอารถเราไปลองก่อน โอเคครับ เราก็เซฟโหลดดีก่อน เซฟมั่วๆนะ แป๊บแป๊บ เราจะโหลดรถยกเรามานะครับ รถยก รถยก กดตัว อาร์ เพื่อหมุน ถ้าเราไม่อยากให้รถยกเราพังในการยิงครับ เราต้องติดโชคเข้าไป แล้วค่อยติดปืนใหญ่นะครับ เราอย่ายิงออกครั้งเดียวนะครับ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ ปึ้มหักไปเลย <laughs> เราต้องตั้งครับ หนึ่งทางนี้ สองทางนี้ สามทางนี้ สี่ตัวนี้ อะไรแบบนี้ โอเค ผมคิดว่ายังไม่ตรงครับ ตรงแล้ว ยึดพื้นที่เรียบร้อย หามุมยิง คอยดูตรงก้านลูกสูบให้ดีครับ บึ่งมันจะเด้งกลับ ยิงนี้ไม่โดนแฮะ นี่แน่ นี่ เสร็จโจร คานด่านนะครับ อือหือ เจ้านี่อีกละ ลองยิงดิ ไอ้พวกนี้มันใช้กับพวกนั้นไม่ได้ครับ โอเคครับ ผมคิดว่ามันไม่ work หาอะไรที่มัน work กว่านี้ครับ โอเค เราได้ตัวรถมานะครับ เราจะทำให้มัน <coughs> ให้มันหันซ้ายขวาได้ ไม่ใช่สิ เอียงข้างบนเอียงข้างล่างนั่นเอง สี่ สี่ โอเค ห้า ห้า ลองดู ยิงมาเลย หามุมยิงก่อย โอ้ลูกเดียวจอด <laughs> ถ้ามีแต่แรกก็จบ โอ้ ขา ขาพังเหรอ โอ้ no my god เราผ่านไปแล้ว ด่านต่อไปกันเลย ด่านยกของอีกแล้วนะครับ ใช้รถตัวเดิมเลย เราจะมาซนกันก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับ โหลดรถตัวเดิมเลยการเซฟดีครับ เงียบเงียบเงียบ ชื่อตัวรถยกของเรานั่นเอง ไม่ใช่เซฟดิ กดโหลด โอเค จะทำให้รถยกเรามัน มีขั้นสูงขึ้นนะครับ ให้มันยืดได้ อือฮึ เรียบร้อย ใส่ที่จับ ที่จับเหมือนเดิม โอเค แล้วก็เปลี่ยนตัว B ตัว B นะครับ ให้ยืดก็ตัว G แล้วกัน ฮึบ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 โอเค ติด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 โอเค อืม โอเค ปลดคันโยกลงมา กดตัว G เงืดเงืดเงืด ผมลองจะเหวี่ยงมันไปข้างหน้าดูนะครับ ขอพื้นที่ที่มั่นคงก่อน ฮึบ ไม่ได้ ไปเก็บมันมา ตัว G ไม่เก็บมาไม่ได้ฮึบฮึบ ได้แล้ว แล้วเดี๋ยว เอ้า แค่เดียวเองหรือ โอเค โอเค easy นะครับ easy ว้าว ด่านนี้ให้ทำลายแกะนะครับ ให้ฆ่าแกะนั่นเอง แวบแวบ next zone กันเลย เจ้าด่านนี้ตัดตัวที่มันเกะกะออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองยิงหน่อย โอเค เคลียร์ได้ โอเค เลี้ยวซะ ฮึบฮึบ easy ไว้เอ้ย จะไม่ easy แล้วเช่ตก ตกได้ไงวะ ตกได้ไงวะ ฮึบ ลงไปละเด้อ เรียบร้อย ไว้ว่าด่านนี้จะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาก็ มาเยอะพอสมควรแล้ว ด่านนี้ให้ระเบิดพวกนี้แล้วฆ่าพวกนี้ทิ้งครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ
慣れない器じゃ期待は溢れて。